คราวนี้ เราจะได้อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วนะ พ่อจอม ที่นี่ คือห้องนอนของพ่อจอมนะ
ของผม เหรอครับ
ชอบใจไหมล่ะ
ชอบครับ
ฉันก็ชอบเหมือนกัน คราวนี้ เราจะได้อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วนะ พ่อจอม
ในช่วงเช้าของทุกๆวันกูตื่นก่อนคุณใหญ่แล้วก็มาจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าให้ท่านก่อนที่คุณใหญ่จะตื่น หรืออาจจะต้องมาปลุกท่านในบางที ตู้เสื้อผ้าของคุณใหญ่นี่ตัวนี้ชุดที่แขวนอยู่คือชุดที่คุณใหญ่ใช้ว่าราชการตามคุณหลวงท่านที่นอนคุณใหญ่ หลังจากที่ท่านตื่นแล้วในทุกๆเช้าเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพนี้นะ มึงผูกด้านนู้น
อ๋อ
และในทุกคืนเนี่ยมึงต้องมาจัดการคลายผ้าเพื่อให้คุณใหญ่ท่านนอนแล้วก็มาจัดเก็บในทุกๆเช้าหลังจากที่ท่านตื่น
คนเป็นเจ้านายนี่ ชีวิตดีจังเลยนะ
พูดอะไรอะมึงอะ
เปล่าครับ
ต่อมาเนี่ยมึงก็ต้องเตรียมน้ำไว้ให้คุณใหญ่สำหรับอาบหน้าที่มึงก็คือรองน้ำไว้ในอ่างนี้แล้วก็โรยพวกเครื่องหอมหรืออาจจะเป็นพวกดอกไม้
ดอกลั่นทมเหรอครับ
คุณใหญ่อะชอบดอกลั่นทมตั้งแต่เด็กบอกว่าหอมดีก็เลยติดมาตั้งแต่ตอนนั้น นี่ ดอกลั่นทมอะมันมีอายุไม่นานนะหลังจากหล่นจากต้น มึงต้องเอาไปแช่น้ำให้ยางมันออกซะก่อนเพราะว่ายางมันเป็นพิษแต่เองต้องคเนเวลาให้ดีนะ เพราะว่าถ้าเตรียมมันไม่ทันการเนี่ยกว่าจะมาถึงเนี่ยมันอาจจะโรยลาเฉาไปแล้วก็ได้